ได้ปรากฏขึ้น
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย
หัวหมู่พยัคฆ์คิดก่อการกบฏในแผ่นดิน อ๋อ ไอ้พยัคฆ์คิดก่อการกบฏแล้ว
ไอ้พยัคฆ์ไอ้ทหารชั่วเฮ้ยเฮ้ย ประยง
ยังอยู่อีกแล้วเนี่ยมึงนะ แสดงว่าโชคชะตาฟ้าคงลิขิตให้มึงเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
ดีเจอตัวก็ดีแล้วเดี๋ยวจะฆ่ามึงทุกคน
มึงต้องตายด้วยดาบของกูเนี่ย
ด้วยโชคชะตาให้ทั้งสองมาพบกันอีกครั้งไอ้ยงเข้าช่วยเหลือพระองค์ท่าน
โอ้โห ปั๊บกางเกงหลุดแล้ว
ว้าว
พระเอก
โอ้โห
ม้าขาวจริงๆเลย
FC ซื้อยางยืดให้หน่อยนะจ๊ะ
กางเกงในตกท้องช้าง
ยางมันเสียชีวิตแล้ว
โอ้
ยังไม่ได้เอาขึ้นประชุมเพลิงเลย เก้าหม่อมชั้นเนี่ย คิดโดยตลอดว่ายังไงเก้าหม่อมชั้นก็ต้อง มีวันนี้วันที่ ยางกางเกงยืด
เรารู้แล้วว่าใครคนดีคนชั่ว
ขออะไรอย่างนะพระเจ้าค่ะ
ขออะไร
เย็บยางกางเกงหน่อย
เดี๋ยวให้
ยศถาบรรดาศักดิ์เสือพญาไม่อยากได้แล้ว
ไม่ได้เจ้าต้องกลับไปเป็นเสือพญา
ไม่เอาเปลี่ยนเกงให้หน่อย
ก็เดี๋ยวก็เขาก็เย็บให้ ไปเป็นเสือพญากับเรา
พระองค์พระเจ้าค่ะ น้อมรับคำสั่งจากพระองค์ให้กระหม่อมฉันเนี่ยกลับไปรับตำแหน่งเสือพญาแต่ขออะไรสักอย่างได้ไหม
ขออะไรหรือ
ขอให้เมียและลูกกระหม่อมฉันเข้าสู่วังหลวงจะได้ไหมหรือเปล่าพระเจ้า
ได้เลยเจ้าประยงข้ารอเจ้า
พระเจ้าค่ะ เมียพี่ นาคจ๋าไอ้ยาลูกพ่อ
ด้วยความดีใจของเจ้ายง เมื่อพระองค์ท่านอนุญาตให้ลูกและเมียเข้าสู่เมืองหลวงได้
เป็นไงอะ ฮะ ไอ้ยาไปเที่ยว
นี่ดูแลลูกกูดีหรือเปล่าเนี่ยทำไมปล่อยไปเที่ยวแบบนี้ ไม่เคยออกนอกลู่นอกทางหรือไง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ กี่โมงแล้ว
6 โมงกว่าแล้ว ก็มัน เลยกำหนดมึงกูก็กลับมาบ้านไง
กูบอกให้กลับมาบ้านกูให้อยู่ในที่กูขีดเอาไว้แล้วมึงกลับมากันทำไมฮะ
ก็มันจะมืดแล้วอยู่มันก็กัดอะกูก็พา
ก็ 6 โมงแล้วไงกูก็กลับกันมาแล้ว
พวกกูกลับมา
กูมีข่าวดีจะบอกพวกมึงเว้ยมาเนี่ย
เอาอะไรอ่ะ
มาทุกคนมานี่เลย
มึง
อะไร
มีอะไรเนี่ย
กูเนี่ยนะเพื่อน
เออ
มีความสุขเหลือเกิน ต่อไปนี้เนี่ย
ไม่มีมาแฝง
มึงจะเป็นเพื่อนรักที่อยู่เคียงข้างกูที่สุดเลยนะจ๊ะ
นะจ๊ะไอ้
โอ้
นะจ๊ะนะจ๊ะ
เอาเลย
มาเด้
ไอ้เหมอเอา
มาเด้
ไอ้นี่มึงไปทำอะไรมาเนี่ยสมองมึงกลับหรือเปล่า
ไอ้เหมอ
นะจ๊ะมานะจ๊ะกับกูอีนะ
เออมาจ้ามาเจอ
ฟันฟันมึงต้องฟัน
นาคจ๋า
จ๋าเหรอ
คือ
จ๋าเหรอ
เออเอา
ใครก็จ๋ากับมึง สมควรโดนมึงอ่ะ
เปียวเปียวเอ๋ย
เดี๋ยวเอ้ยเอ้ย
จะอ้วก
มาดิกูจะอ้วก
มานี่เลยทุกคน
อะไรของมึง
เป็นอะไรเนี่ยไอ้เท่า
เฮ้ยทำไมมึงพูด
ประชุมบ้านเรา
มึงเป็นบ้าปะเนี่ย
รู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นภายในเมืองหลวง
มึงไม่เคยประชุม
คนชั่วก็คือคนชั่ว ไอ้หัวหมูพยับมันคิดก่อการกบฏ
แล้ว
หวังจะเอาเมืองหลวง
ไอ้ยับอีกแล้วเหรอ
แต่โชคชะตาฟ้าลิขิตตอนที่กูกำลังจะกลับบ้านมาให้พวกมึงตัดไม้เนี่ยบังเอิญว่าผ่านไปกูเจอพระเจ้าเสือไทยกำลังโดนไอ้พยับไล่ฟันอยู่ คนดีอย่างกูกูก็ต้องช่วยเจ้าองค์เสือไทย
เยี่ยม
องค์เสือไทยเนี่ยท่านได้ตัดเอาไว้ ว่าให้กลับไปรับตำแหน่งเสือพญาและให้พาลูกพาเมียกลับคืนสู่วังหลวง
เอาเลยอย่านานนะกูต่อ กูจะกอดต่อ
กูกอดเมียกู
ก็กูจะกอดด้วยกูดีใจไง
ไอ้นี่มันคิดไม่ซื่อนะพี่
ไอ้เหมอมึงดีใจมึงต้องกอดกู
ไม่กล้ากอด
เออ กอดไปดิ
สาบติดกู
จริงปะเนี่ย
แม่
เราจะได้เข้าไปอยู่ใน
แม่จ๋าแม่จ๋า
จ้า
อีน่าอีน่ากูมีเรื่องจะมาบวกมึงบวก
ไอ้ยาวอะไร
ไม่ต้องรีบเลยไม่ต้องรีบ
มึงรีบเลยนะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
พิจิตรแค่นี้เอง
นั่งนี่นั่งนี่ ไหนดูสิ เหนื่อยหรือเปล่าลูกไอยาจ๋า ยาจ๋า ยาจ๋า
เฮ้ยว้า
เฮ้ย เร็ว
เฮ้ยว้า
โอ้โห เฮ้ย
เจ็บจริง
กูแสดงเองค่ะ
มึงล่วงเอง
ลงไปเองค่ะ
ล้มเอง แม่
แม่ไม่คิดจะทำสัญญาเหรอ นั่งอยู่ไหนจ๊ะ
ผัวเขากลับไปแล้ว
ลงทุนขนาดนี้แล้ว
แม่
แม่ข้างนั่งหน้าเลยนะที่ว่า
แม่นั่งอยู่แม่
อยู่
แม่อยู่ป่ะ
แม่เอาตังค์ทำสัญญามาจำมาต้มซี่โครงกันก่อนแม่
ไม่
อันนี้เล่นโป๊ให้แม่
โอ้ยแม่เขา
มึงถามเขาเลยว่าทำไหม
มึงเป็นไรอ่ะ มึงเป็นไรมึงมาจ้าจ๋าอะไรกู
ไอ้ยามานั่งนี่ก่อนลูกมานั่งฟังก่อนฟังก่อนลูกโอ้ย
ใจเย็นลูกนะ
อย่าลูกมานั่งก่อน มึงมีเรื่องอะไรเนี่ยมึงพร้อมจะบวกแม่มึงมีเรื่องอะไร
มีเรื่องสำคัญนะนี่
บอกพี่
บอกเหรอเอาเมื่อกี้บอกจะบวกแม่แม่มีเรื่องจะบวก
มันจะบวกไงมันใจร้อนไงมันโตแล้ว
ใจมึงอยู่ด้วยอ่ะ
เอามึงบอกมาเลยมึงต้องการอะไร
เป็นไร กูไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยเท่า
แล้วยังไง
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้า เป็นลูกขององค์พรหมทัตอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
องค์พรหมทัต
เขาบอกว่าเขามาตามหาคนคนหนึ่งที่ฆ่าพ่อเขา แล้วถ้าหากว่าสามารถจัดการในคนที่ฆ่าพ่อเขาได้ เขาบอกเขาจะแต่งงานด้วยกูก็เลยรับปากไอ้เท่า
จัดการในที่นี้หมายความว่ายังไงวะ
ฆ่ามันไง มึงเป็นคนเก่าคนแก่มึงน่าจะรู้ไอ้เนี่ยเขาบอกว่ามันรับราชการมันเป็นถึงแม่ทัพ ชื่อว่าเสือพญาอะไรเนี่ยแหละ มันเป็นคนชั่ว ถ้าหากว่ามึงตัดหัวมันได้นะกูจะได้แต่งงานกับเจ้า
ไอ้ยาลูกพ่อมึงฟังคำพ่อให้ดีนะ เวลานี้เนี่ยมึงกำลังมีความรักใช่ไหมลูก
ใช่ จะได้สบายกันไปตลอดชีวิตไงพวกเราครอบครัว
และขันหมากเอก ที่ผู้หญิงคนนั้นต้องการก็คือหัวไอ้เสือพญาใช่ไหมลูก
หัวไอ้คนชื่อ
ได้ลูก เดี๋ยวพ่อจะพาไปตัดหัวไอ้เสือพญา พ่อรู้จักว่ามันเป็นใคร
รู้จักเหรอไอ้เท่าไปตัดหัวมันไป
ไอ้เสือพญาที่มึงพูดเนี่ย ก็คือกูนี่ไง
ไอ้เท่านี่กูไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยกูพูดความจริงนะเนี่ย
อย่า
เขาเป็นองค์หญิงจริงๆเขาจะแต่งงานกับกูจริงๆ
สิ่งที่พ่อจะพูดมันคือความจริงลูก
คืออะไร
เดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟัง ทำไมพ่อถึงต้องมาอยู่ป่าเขาแบบนี้ ทำไมลูกต้องลำบากแบบนี้ ทำไมพ่อต้องหัวเสียให้พูดแต่อ้ายอีมึงกู ทำไมพ่อถึงเกลียดคนในเมือง พ่อจะตอบคำถามนี้ให้ลูกพ่อ เมื่อครั้งที่ก่อนที่เจ้า จะโตขึ้นมา พ่อกับแม่เจ้า รับราชการในเมือง เป็นถึงตำแหน่งเสือพญา องค์จอมเจ้า ให้พ่อกีทากองทัพ ไปปะศึกกับองค์พรหมทัต องค์เสือไทยท่านได้ตัดเอาไว้ ห้ามให้เกิดการนองเลือดเด็ดขาด ออกไปเจรจาโดยสันติวิธี พ่อในตำแหน่งแม่ทัพเสือพญา เป็นผู้นำทัพในครานั้น ยกกองทัพไป หมายจะเจรจาโดยสันติวิธี แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ องค์พรหมทัตเนี่ย ต้องการที่จะปลดแอกออกจากป่า พ่อ ก็ต้องกำศึกกำสงครามกับองค์พรหมทัต สุดท้ายแล้ว องค์พรหมทัตพลาดท่าเสียทีพ่อหวังเหลือเกินที่จะจับตัวพรหมทัตขึ้นทูลต่อองค์เสือไทย แต่หัวหมู่พยับ มันกลับฟันองค์พรหมทัตให้ถึงแก่ความตาย และหลังจากนั้นลูกพ่อ พ่อเฝ้าตำหนักชั้นใน นั่นคือเวรของพ่อ ทหารเสือพญา ไอ้หัวหมู่พยับมันไม่วาย มันดิ่งตรงรอบปลงพระชนองค์เสือไทย สุดท้าย มันโยนความผิดนี้ให้แก่พ่อ เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นใจหัวหมู่พยับแต่หากว่ามึงไอ้ยาลูกกูอยากจะแต่งงานไปตัดหัวหมู่พยับ
สภาพจะไม่หาตรงหัวหมูหมวก
เนี่ย กำลังจะดีเลย
ขนาดไอ้นี่มันยังบวกได้เลยกูว่าหัวได้เลย
มึงแค้นใช่ไหม
กูแค้นมาก
เข้าใจ
ไปตัดหัวหมู่พยับมา และหลังจากนั้นมึงจะได้แต่งงานไอ้ยา
ได้ถ้างั้นกูจะไปบอกว่าองค์หญิงกำลังเข้าใจผิดอยู่
ไปตัดหัวไอ้หัวหมู่พยับ
ไปสิพี่
แค้นไปก็แค้นมัน
แม่
แม่แน่ใจนะ
ทำสัญญาพวกฉันนะ
แม่แน่ใจนะ อ้าวแล้วแต่แม่นะ
ฉันอยากกลับมาเล่นอีก
ท่านผู้ชมครับ บัดนี้ความจริงได้ปรากฏขึ้น เจ้ายงพาลูกชายเจ้ายา
ขอได้ชะองค์หญิง สิ่งที่องค์หญิงต้องการอยากจะเจอนั่นคือ
คืออะไร
ไอ้เสือพญาใช่หรือไม่
ใช่มีอะไร
หม่อมฉันนี่แหละรู้ว่ามันคือใครเดี๋ยวหม่อมฉัน
จริงเหรอ
จะพาไปรู้จัก
งั้นพาฉันไปเลย
เชิญเสด็จพระพุทธเจ้าค่ะ
อ้าวเฮ้
เชิญเสด็จเลยพระพุทธเจ้าค่ะ
เชื่อได้จริงๆใช่ไหม
อ้าวเฮ้
ยา เอ้าเฮ้ย
สงสัยมันจะแค้นมาก
หายเลย
มุ่งเลย
แม่แน่ใจนะ แม่แน่ใจนะ
ไหน
นี่ไง
ยา
มึง ไอ้ที่หายเหมือนเราเล่นให้เขาคืนงานแล้วอะ
เฮ้ยถามว่าแม่แน่ใจแม่แน่ใจแน่
นโบลงไปแล้ว
มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
นี่นโบลงไปบอกว่าไอ้หนูไม่เอาแล้วลูก ปัญญาอ่อนทั้งคณะเลยเฮ้ย
แม่รักผมแม่รักผม
มึงรู้ได้ไงแม่รักอ๋อนั่นเลยเขานั่งเอาขายันนิ้วเท้าชี้มึงอยู่นะ ลูกพ่อ
ยาไม่อยู่ที่นี่ได้ไง
ก็ผมฉันมีความจริงมาบอก
ขอได้ชาองค์หญิง ไอ้บุคคลคนนั้นที่ใส่เสื้อมอฮอมนั่นแหละคือไอ้เสือพญา
ไอ้เสือไม่
คนที่ฆ่าเสด็จพ่อขององค์หญิง
ใช่ กูเองแหละเสือพญา
ถูกต้อง
แต่คนที่ฆ่าเสด็จพ่อองค์หญิงก็คือมึงไอ้หัวหมูพยับ
อย่าไปเชื่อมันองค์หญิงมันนี่แหละเสือ
ไม่มันคือนี่องค์หญิง
มึงแหละ
พญาคนที่ฆ่าเสด็จพ่อขององค์
มันกำลังใส่ร้าย
มึง
หญิงองค์พรหมทัต
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ เถียงกันแล้วได้อะไร จะมีใครบ้างล่ะ ที่จะเล่าความจริงให้หญิงได้รู้
เฮ้ยจะเอายังไงนะเขาออกมาก่อนแล้วอะ
อ้าว
เอาอะไร
เอาอีกแล้วไก่แก้วโดนแก้ว
ไอ้ตาคนนี้ใครอ่ะ
เรารอท่านอยู่ในเมือง ทำไมไม่ไปหาเราสักที
แม่เจ้ามาสมทบอีกตัวแล้วนะแม่ไงคิดเอาแม่คิดเอา ตัดสินใจให้ดีแม่
เราจะเปลี่ยนยางยืดให้กับเจ้า
พระองค์ บอกความจริงไปสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกความจริงเข้าไป
เอาละเดี๋ยวเราพูดก่อน เราจะบอกให้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างคนที่ฆ่าพ่อเจ้า คนที่ฆ่าพ่อเจ้า
ไอ้ตาคนนี้ ไอ้ตาคนนี้เป็นใครเนี่ยแม่
เสี่ยวว่าแหนม
องค์เสือไทยไง
คือใครอ่ะ
จอมเจ้าองค์ฟ้ามหากษัตริย์
ไม่รู้จัก
องค์เสือไทยงั้นเหรอ
เธอ ลองหน่อยสิฉากแรกอะลองหน่อยดิ คนละเพลง
อะ
คนละเพลง
คนละเพลงเหรอ
เออ
คนที่ฆ่าพ่อเจ้าคือเจ้าพยับ แล้วมันใส่ร้ายเจ้าพยองผู้นี้
ชาติชั่ว ชั่วจริงๆ
เอาสิ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างความจริงมันปรากฏแล้ว ถ้าใครอยากจะชีวิตกูเอาชีวิตของพวกมึงเข้ามาแลก
ต้องกูแล้วล่ะ
อย่า
อายาดูแลองค์หญิงด้วยอายาดูแลองค์หญิง
ดูอยู่
อีนาคระวังตัว
หมดเวลาทำการแสดงครับ
ลำวงเก้ารอบพระเจ้าภาพจ้า
เดี๋ยวเราวงเก้ารอบก่อนนะจ๊ะแก้บนไม่ให้ฝนตก
แม่ครัว มาลำวงด้วยนะจ๊ะแม่เดี๋ยวเราคนละรอบจะกลายเป็น18รอบครับแม่ครับเดี๋ยวเรา
แม่ครัวมา
พร้อมกันเลยจ้ะแม่ครัวจ๋า
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครทำ
ลิเกออกมาแล้วลิเกแล้ว
ขอเชิญแม่ครัวจ้า
ใครลืมใครแน่ ที่แท้สรวยลืมพี่
แม่ครัวขึ้นมาเลยจ้ะ
รักกันหลายปีดูสิเจ้าไม่น่าทำใจดำเหมือนดิน อยู่ผิดไม่มายามเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เจอคนใจต่ำชอบช้ำพี่จึงกินเหล้า
สองรอบแล้วจ้ะ
ถึงเมาแสนเมาตัวเราก็ยังระกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาแล้วก็ชุ่มกระช่ำเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตาม
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม
ขอบคุณครับ
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมค นะครับ
รอบที่สามผ่านไป
วัดอาราม
ใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำ ใจดำเหมือนดินดูผินไม่มายา
เทวดาช่วยด้วยน้องสรวยลืมคำโทรมาทุกคืน
รักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่
รอบที่สี่ผ่านไป
จะคงโสดความสาวให้เหงาใจไว้คอยใครเรานา ประเดี๋ยวก็แค่เกิดการ มันเธอขึ้นทางเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาตอนวัยชราหย่อนยาน แต่งงานเถอะน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปเทวดาไม่สงสาร เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงาน
รอบที่ห้าผ่านไป
หรือน้องต้องการตีหม้อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอ น้องมาแต่งงานกัน
โอ้โหเบาเบาอีหนูเบา
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะคงโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเรานา ประเดี๋ยวก็แค่เกินการ เมื่อเธอขึ้นทางเคยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตา
รอบที่หกผ่านไป
แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้า
อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
ทำไมน้องไม่
แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
ขอบคุณพ่อพี่น้องชาวพิจิตรแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ที่เดินทางมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
รอบที่เจ็ดผ่านไป
ขอบคุณแม่ครัวขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพนะฮะที่ให้พวกเรามาประดับเกียรตินะครับ ก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งขึ้น
บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโดนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีเรือมาสีข้ามขอบรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งกระโดนแต่โน้นผมก็ไปฟังพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน
ว่ายน้ำ